ขณะที่เรื่องของความคืบหน้าการติดตามจับกลุ่มนะคะฉุยรักจันทร์มือปืนยิงตำรวจเสียชีวิตในพื้นที่ของอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงหลังจากที่เจ้าที่ได้มีการใช้ความพยายามอย่างหนักนะคะในการไล่ล่าตัวจนล่าสุดวันนี้ค่ะตามไปรวบตัวได้หลังจากนี้ไปกบดานนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยล่าสุดวันนี้นะคะก็มีรายงานค่ะว่าทางด้านของเจ้าที่นะคะชุดปฏิบัติการกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามสามารถติดตามจับกุมตัวนายจำรัดหรือว่าฉุยรักจันทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งมือปืนที่ยิงตำรวจกองปราบเสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะและนายอรรถพลหรือว่ารวยลูกน้องนายจำรัดด้วยหลังจากเจ้าที่สืบทราบนะคะว่านายจำรัดหรือว่าฉุยรักจันทร์ผู้ต้องหารายนี้หลบหนีออกจากป่าบริเวณพื้นที่หมู่ 9 ตำบลชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla ค่ะและก็ไปกบดานหลบซ่อนตัวในพื้นที่กรุงเทพหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวพยายามที่จะหลอกล่อให้เจ้าที่หลงกลนะคะว่ายังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการนำตัวเข้าไปยังกองบังคับการปราบปรามเพื่อทำการสอบปากคำสำหรับประวัติของฉุยรักจันทร์นะคะเป็นมือปืนรับจ้างของนักการเมืองที่มีอิทธิพลคนหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ค่ะหลังจากผันตัวเองมาเป็นหัวหน้าแก๊งมือปืนรับจ้างนะคะงานเนี่ยทั่วประเทศค่ะและก็ยังพบว่าเป็นหนึ่งในขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ทั้งในพื้นที่จังหวัด songkhla พัทลุงและก็จังหวัดสตูลอีกด้วยซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าที่นะคะใช้ความพยายามในการเข้าไปสกัดจับนะคะหลังจากเกิดการปะทะกันขึ้นในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงหลังจากเกิดเหตุนะคะคนร้ายที่ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตก็พบว่ามีการหนีมากบดานในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla ค่ะโดยตอนนั้นเนี่ยทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการให้ท่านรองผู้บัญชาการที่ดูแลงานด้านสืบสวนพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ลงพื้นที่นำกำลังไปติดตามไล่ล่าพร้อมกับออกหมายจับคนร้ายที่หลบหนีนะคะไปได้3รายโดยมีหัวหน้าแก๊งคนสำคัญก็คือนายจำรัดหรือว่าฉุยรักจันทร์ผู้ต้องหาตามหมายจับ นะคะของสถานีตำรวจภูธรป่าบอนจังหวัดพัทลุงรวมไปถึงลูกน้องด้วยซึ่งล่าสุดนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านเจ้าที่ก็มีการรับตัวผู้ต้องหาที่มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วด้วยและครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการปิดคดีนี้หลังจากที่เจ้าที่ตามไปรวบตัวนะคะสำหรับฉุยรักจันทร์นะคะมือปืนที่ยิงตำรวจเสียชีวิตหลังจากหนีไปกบดานในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้เป็นผลสำเร็จค่ะ